สวัสดีค่ะ พบกับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากอีกหลังหนึ่งนะคะ หลังนี้เป็นทรงจั่วนะคะ ค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็ ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะคะ ก็จะแบ่งเป็น กว้าง สามจุดห้า นะคะ ลึกไปด้านหลัง หกจุดห้า นะคะ ค่ะ เรามาดูบริเวณรอบๆตัวบ้านกันนะคะ สวยงามมากหลังนี้ ค่ะ หลังนี้เป็นโครง อ่า เป็นเหล็กนะคะ ฐานด้านล่างก็จะเป็นเหล็กนะคะ อืม หรือจะเป็นเหล็กความสูงของตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ อ่า แปดสิบเซนนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ ไม้ฝาเป็นเชอร่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดู อ่า ภายในบ้านกันนะคะ ค่ะ บันไดทางขึ้นก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ อ่า สามขั้นบันได แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ยกสูงนะคะ ก็แจ้งทางโครงการได้เลยนะคะ ค่ะ มีราวจับทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็น ระเบียงด้านหน้านะคะ มีม้านั่งเล่นตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นกับครอบครัวได้นะคะ เป็นทำจะเป็นเรือนรับรองแขกได้นะคะ ตั้งอยู่เป็นบ้านสวนหรือว่าเรือนรับรองแขกได้เลย ฝ้าเพดานหลังนี้นะคะ ก็ติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ประตูจะเป็นประตู อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อืม จะเป็นประตูสไลด์นะคะ อ่า สไลด์ซ้ายขวานะ ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในห้องนอนนะคะ ค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างสไลด์นะคะ ฝ้าเพดานหนึ่งหลุมนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะกรุด้วยสมาร์ทบอร์ดนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่างกันนะคะ หน้าต่างเป็นหน้าต่างสไลด์ออกซ้ายขวานะคะ แบบนี้เลย อืม มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ หน้าห้องน้ำค่ะ แล้วก็มี อ่า ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามต่อรองราคาได้เลย ค่ะ ก็จะมีบัน อ่า ประตูนะคะ ที่สามารถเปิดออกไปทางด้านหลังมีบันไดลงไปด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถต่อเติมออกไปเป็นห้องครัวได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ค่ะ หลังนี้นะคะก็ กว้าง สามจุดห้า ลึกเข้าไปด้านหลัง หกจุดห้า นะคะ รวมทั้งหมด ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะคะ ค่ะราคานะคะก็ถ้ายกอ่า ราคานะคะจะอยู่ที่สองแสน ห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมนะคะเบอร์โทรจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะสามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ